มันจะมองถึงการพวกคุณรวมหัวกันไง รวมหัวกันอย่างที่แซนบอกว่าลุมรังแกหรือหมาหมู่ไงก็ก็ให้มันดูดำดูดีถึงดำถึงดีไปเลยเนาะเขาเรียกอะไรให้มันรู้ดีรู้แดงรู้ดำเหรออ่าพูดก็พูดไม่ถูกนะ ถ้าที่ของเธอตรงนั้นที่ของช่างวอก็ยังไม่รู้ผลนะจะรอดหรือไม่รอดใช่ไหม อ่ะถ้าผู้หญิงคนนี้ไปเป็นพยานล่ะ ไอ้บางน้าก็บอกถ้าผู้ชายคนนี้ไปเป็นพยานล่ะต่างคนต่างมีแผล แผลใกล้ๆกันด้วย
ทนายคนนั้นผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงยานนะ
อ่าบักน้ามีหลักฐานแชทหลุดนี่แหละนะคือบักน้าจะสู้ได้ นะคือบักน้าจะสู้ได้ตรงนี้แหละรู้สู้อะไรได้นะจะสู้อ่าแค่ทางจิตใจว่า อ่า คือพวกคุณอะหมาหมู่พวกคุณอะลุมรังแกอะนะจะสู้ทางกฎหมายได้ไม่ได้แต่ไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้สามารถรู้ได้พวกเขามีหลักฐานอะไรจริงอะไรเท็จเราไม่รู้ไงที่แน่ๆก็คือเราเห็นถึงนางหวาย มีการมีกังวลแล้วนะ มีกังวล ว่า ร่วมกันรังแกคนอื่นนะเพราะว่ามันมีแชทหลุดไงคำว่าเอาให้จมเอาว่าลงมืออย่างนั้นอย่างนี้ที่บักทนายพูดเนี่ยนะทนายพูดทำเป็นว่าเอ้ยมึงเนี่ย แบบเขาเรียกเบาปัญญาเอาหลักฐานเนี่ยเหรอมาอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงอะหลักฐานเนี่ยที่ทำให้พวกคุณดิ้นฐานที่ช่วยคุยกันตรงนี้แหละทุกคนรู้ไหมบ่งบอกว่าบักน้าโดนรังแกบักน้าจะไปพูดได้เลยว่าหลักฐานพวกนี้เห็นไหมผมไม่มีอะไรเลย ในเฟซของผมนะก็คือที่ตรงไม่ใช่ที่ตรงนี้บักน้าพูดได้เลยนะไม่มีอะไรเสียหายในที่ผมไปโพสต์นะ คือตอไม้คุณไปเอามาจากไหนผมไม่รู้นะคือสามารถให้บักน้ำมันต่อสู้ได้โดยเช็ดของพวกคุณน่ะว่าพวกคุณสร้างหลักฐานพวกคุณจะใส่ร้ายอะไรก็ได้เพราะพวกคุณคุยกันน่ะเห็นไหมอ๋อเขางัดหลักฐานการเช็ดคุยกันแบบเนี้ยนะคือหลักฐานเด็ดเลยนะเพราะพวกคุณคุยกันแบบแบบมันชัดเจนไงนะมันชัดเจนนะก็คือพวกคุณจะไปยังไงกันต่อก็เลยออกมาคุณห้าวได้ได้อะไรคุณนั่นละได้อะไรหยุดได้หยุดนะอ่าพอเขาคือมันมีทางสู้ไม่ใช่สู้เรื่องกฎหมายแต่สู้กับพวกคุณนี่แหละนะ
ท้าทายแล้วได้อะไรล่ะนะท้าทายแล้วมีรายได้มากขึ้นเหรอ
เวลาเวลาคือแซนจะพูดประจำว่านางหวายเนี่ยมันไม่คิดถึงหัวอกคนอื่นเลยนะมันคิดแต่ของมันเองจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นไม่คิดเลยนะ อ่าตอนนี้นะคุณคิดถึงถึงเรื่องนี้บอกว่าเห็นบักน้ำมันกล้ามันก้าวร้าวมันกลางมันอะไรหลายอย่างคุณบอกว่าคุณหมั่นไส้บางทีคุณหมั่นไส้แล้วคิดนั่นอ่ะคนอื่นเห็นคุณเป็นแบบนั้นหมั่นไส้มากๆเลยนะเห็นไหมก็จะตามอย่างที่คุณพูดเนาะคุณมองเห็นคนนั้นทำผิดและยังมากลางมาก้าวร้าวมาอะไรอีกเหมือนกันของคุณเรื่องสวนหวายเนี่ยนะ คุณคุณคิดว่าคุณเงียบ คิดคุณคิดว่าคุณเงียบแล้วคุณคุณคิดว่าคุณทำตัวดีไม่เหมือนบักน้าเหรอออกมากลางอ๋อคุณเงียบแต่คุณไม่ได้เงียบแต่คุณให้นางบานเบิกกับไอหัวล้านออกมา มันก็เหมือนตัวคุณนั่นแหละนะก็เขาก็หมั่นไส้เขาไม่ได้หมั่นไส้นางบานเบิกเขาไม่ได้หมั่นไส้ไอ้ล้นเขาหมั่นไส้คุณนั่นแหละนะคนเหล่านี้นะมันจะมา อ่าทำแบบออกแรงทำเพื่อตัวมันเองเหรออันเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวมันเองได้ได้ประโยชน์คือทำ ที่หลายคนบอกว่าเลียเลียจนนั่นแหละนะเขาทำเพื่อทำเพื่อเธอแล้ว หลายคนก็เลยมองว่านะเขาหมั่นไส้เขาจะหมั่นไส้เธอนั่นแหละรู้สึกหรือยังว่าเวลาหมั่นไส้จะทำยังไงอยากเอาชนะยังไงใช่ไหมยิ่งถ้าคนที่ทำให้หมั่นไส้เนี่ยเขาผิดเต็มประตูยังไม่รับอีกเนี่ยนะคือเรื่องสวนหวายเนี่ยหมั่นไส้มากๆเลยเพราะบักทนายอ่ะ มันแก้เหมือนมันคุณไม่ได้แก้แต่คุณไปบอกบักน้าว่าแก้เหมือนลิงแก้แห แต่ตัวคุณก็เหมือนกันแก้เหมือนลิงแก้แหแต่ไม่ใช่ตัวคุณแก้บักทนายช่วยคุณแก้นะแก้เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้นะไม่มีอะไรจริงเลยเหมือนกัน
กูก็อารมณ์ร่วมอ่ะอารมณ์ร่วม
คนทนายลูกความออกมาก็คือ ทนายเนี่ยพยายามจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ พูดให้บักน้าขวนเสียว่าสิ่งที่ทำไปมันเป็นเด็กเล่นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แทนที่จะเอาหลักฐานไปสู้ในศาลอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ ที่ฟังในคลิปแรกน่ะเสียงบักทนายพูดน่ะทุกคนมองแบบไหนแต่แซนมองว่า พวกเขากำลังดิ้นที่บักน้ามันมีหลักฐานการที่ มีคนกลุ่มหนึ่งกลั่นแกล้งและจะ เขาเรียกทำลายอะเนาะ เอาเลยเอามันให้จมอย่างเงี้ยก็คือกลั่นแกล้งทำลายอะเนาะคือในเช็ดนั้นน่ะนะมันมี มันมีอ่าบักคอควายเนี่ยบักโคกเนี่ยบักโคกอืมโคกดื่มทุกวันก็อืมเบาหวานนะนอกเรื่องนอกเรื่องนะบักโคกนี่แหละนะโอ้หน้านี่ก็ยังยังผีอ่ะโอ้โหนะตัวป่วนสมุนนางบานเบิดนะที่มันคุยกันในแชทอะเนาะมันเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขามันเหมือนการวางแผนน่ะนะคือพอทนายออกมาเจอแบบนี้นางหวายออกมาเจอแบบนี้เฮ้ย คือพวกเขาโดโดนนะโดนนะจะบอกให้ ตอนแรกที่เอาออกมามันออกมานานแล้วโพสต์เนี้ยนะตอนแรกเนี่ย อ่ามันมันดำเนินคดีอ่าคือเรื่องมันกำลังดำเนินอยู่อะนะ ก็บักน้ามันบอกว่าปัดตกไปแล้วนะก็ไม่ถือสาอะไรตรงนี้นะบักน้ามันก็เตรียมว่าจะเล่นงานตรงนี้แหละนะว่ามันโดนกลั่นแกล้งมันโดนอะไรอะแต่เรื่องมันเงียบไปบักทนวยบักทนายก็ไม่ไปตามเรื่องมันก็เงียบไปใช่ไหมนางบานเบิกก็บอกว่าขออ่าเราเราทำได้จะโดนจะโดนอ่าจะโดนโทษหรือไม่โดนโทษแต่เราดำเนินการจน จนได้ยึดที่ไปอ่ะมันไม่เหลือที่เราก็พอใจแล้วนางบานพูดแบบนี้นะก็คือไม่หวังว่ามันจะโดนโทษแต่หวังอ่ามันได้ยึดที่ที่นั้นโดนยึดไปแล้วนะที่สวนยางน้อยยึดไปแล้วมันก็พอใจแล้วนางบานพูดแบบนี้แล้วบักทนวยเนี่ยก็ไปตามเรื่องมันบอกสิบห้าวันจากนั้นก็หายเงียบไปแล้วบักน้ำมันก็มาบอกแล้วว่าปิดอ่าเขาเรียกปัดตกปัดตกมันก็มีหลักฐานไอ้คุยเช็ดกันตรงนี้อยู่แล้วนะเมื่อเรื่องมันเงียบบางน้าก็เงียบนะวันนี้นะก็อย่างที่แซนพูดนะสองสามวันนี้บักทนายโอ้โหแบบจะเอาใหญ่เลยฟังมันพูดแต่ละครั้งนะมึงหนักกว่านางหวายแน่มึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้เห็นไหมมันก็เลยต้องเอาหลักฐานอันนี้ออกมาฟาดหน้ากับพวกมันหน่อยว่าพวกคุณมีส่วนทำให้ฉันพวกคุณรังแกฉันพวกคุณโอ้พอพวกมันเห็นเท่านั้นแหละมึงหยุดได้หยุดนะมึงอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมเพราะมันเข้าตัวคุณแล้วพวกพวกคุณน่ะมันมีหลักฐานชัดเจนว่าพวกคุณรังแกเขาจะรังแกจนเขา ทำผิดหรือไม่ทำผิดมันคนละเรื่องกันก็จริงแต่พวกคุณรังแกเขาพวกคุณกลั่นแกล้งเขาเขาจะทำผิดจริงไม่จริงมันก็เข้าสู่ขบวนการหรือตอนนี้มันชั้นตำรวจให้ตำรวจสืบปากคำสอบปากคำนั่นแหละว่าคุณไปตัดหญ้าตรงนั้นมีความผิดไหมคุณไปตัดหญ้าตรงนั้นคุณตัดท่อนไม้ด้วยไหมอันนี้เป็นเรื่องของตำรวจภายหลังต่อไปที่จะสอบสวนสืบสวนแต่ตอนนี้ก็คือนะคุณพวกคุณคิดที่จะทำเรื่องรังแกเขาก็จริงอะเรื่องนี้ถ้าไม่มีนางบานแล้วไม่มีแชทคุยกันตรงนั้นนางบานก็ไม่มีการที่จะไปร้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคือแชทนั้นน่ะพวกคุณคุยกันแล้วมันเกิดขึ้นจริงนี่แหละสิ่งที่ต้อง นะมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วล่ะเพราะพวกคุณรังแกเขานะพวกคุณกลั่นแกล้งเขาจริงนะอ่าไอทนายบอกว่ากลั่นแกล้งได้ยังไงอ่าร้องเรียนโดยไม่เป็นธรรมได้ยังเออโดยไม่ชอบธรรมได้ยังไงมึงทำผิดจริงคนละเรื่องนะเพราะว่าถ้าถ้าแชทนี้มีแต่แชทคุยกันแล้วบักน้ำไม่ได้โดนร้องเรียนอะไรเลยก็ว่าไปอย่างแต่แชทคุยกัน